กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยเลยนะครับผมวันนี้ จะมาสอนเกี่ยวกับ MTA Server อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอน การใช้คำสั่ง เสกไอเทมนะครับผมโอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ ไป run เซิร์ฟก่อนนะครับผมนี่ run เซิร์ฟ แล้วก็ เดี๋ยวคำสั่งเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เอ้ย ทิ้งคำสั่งไว้แล้วก็เครดิตด้วย นะครับผม ก็เดี๋ยวก๊อปคำสั่งไป แล้วก็เข้าเกมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็เข้าเซิร์ฟกันเลย นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับผม คลิปนี้ก็คงจะไม่ยาวอะไรมากนะ ก็แค่ สอน ใช้คำสั่งนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็แค่คำสั่งเสกของเสกไอเทมนะครับ โอเค นะครับ ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ให้เราเนี่ยกดตัว P นะครับ นะฮะ ก็มาที่ Resource นะครับผม มาดูที่ช่องนี้นะครับ เนี่ยครับคอมมาอะไรเนี่ย นะฮะ ก็ให้เรา Copy Code ที่ผมใส่ไปให้นะฮะ แล้วก็ Ctrl V นะครับผม นี่ คือ คำสั่งนะครับ อันนี้ให้ใส่ชื่อผู้เล่นไปนะครับ ชื่อตัวละครในเกมเนี่ยฮะ ก็เนี่ยครับตรงเนี้ย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้แป้นนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ต่อมานะครับ ชื่อสิ่งของ เราจะเสกอะไรกันดี เราเสก งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะเสกอะไรกัน โอเคนะครับ วิธีดู ไอเทมทั้งหมดในเกมในเซิร์ฟนะครับ ก็มาที่ mod deathmatch นะครับ resource แล้วก็ dayz mod นะครับ dayz มาที่Pick up ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กูอ่านถูกด้วยปะเนี่ยเฮ้ยเอ้ย <laughs> อ่านผิดก็ต้องขออภัยอีกรอบ ยังไม่ได้นั่นแหละครับ โอเคนะครับ นี่คือไอเทมทั้งหมดในเกมนะครับ ในเซิร์ฟ นะครับ เราจะเสก GPS มาดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้เห็นเลย พอเสกมาปุ๊บ ขึ้นพอดีนะครับ มาเสกกัน GPS นะครับผมจำนวนเท่าไหร่ ผมใส่นี่เลยนะครับ แล้วกดอันไหนวะ อันแรกเหรอ อันสองก็ได้มั้ง อันไหนก็ได้นะ เลือกสักอันหนึ่งนะ กดไปนะครับ แล้วก็กดออกมา อ๋อ อะไร to คือเสกปะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะกดอันแรกนะครับผม กด J ดูนะครับ ใช่ครับ to คือเสกจริงๆด้วย นี่ครับ GPS 999 999 อันที่เราเสกมานะครับ แล้วก็มีแมงกะพรุนอยู่นู่นน่ะ มีปลาน้อยนะครับผม โอเค นะ ก็แค่นี้นะครับ คำสั่งเสก ก็เสกอย่างอื่นด้วยแล้วกัน เสกอะไรดีวะเสกพิซซ่าแล้วกัน โอเคเด็กหิว มาสัก 9,000 อันเลยแล้วกัน นี่ 9,900 โอเค โอ้โห กระเป๋าเรา แน่นเวอร์ กินไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็แค่นี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนได้ทำบ้างนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โชคดีมีชัยไปครึ่งครับผม